เชตวัน สส.พรรคประชาชน โต้ วินธัย อย่าพูดเอาหล่อ ปมของบริจาคทหารไม่สำคัญเท่าน้ำใจ จากกรณีที่พลตรีวินธัย สุวารี โฆษกกองทัพบก กล่าวถึงการรับบริจาคสิ่งของให้กับทหารว่า สิ่งมีค่าไม่ใช่การบริจาค แต่คือความห่วงใยและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเชตวัน เตือประโคน สส.ปทุมธานี เขต หก พรรคประชาชน และคณะกรรมาธิการการทหาร กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่า ถ้าโฆษกกองทัพบกพูดเช่นนี้ กระทรวงกลาโหมจะของงบประมาณปีละ สองแสน กว่าล้านบาทไปทำไม ก็เปิดรับบริจาคจากประชาชนไปเลย เพื่อที่จะได้พิสูจน์สิ่งที่ว่ามีค่าที่สุดอย่างน้ำใจและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยไม่ต้องใช้เงินงบประมาณประเทศ เอาน้ำใจเอาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวไปเป็นเกราะป้องกันประเทศเลย จะเอาแบบนี้ใช่หรือไม่ นายเชตวันกล่าวต่อไปว่า ท่านโฆษกพูดเอาหล่อ โดยทำเป็นมองไม่เห็นประเด็นสำคัญที่กรรมาธิการทหารถาม คือเรื่องการบริหารจัดการงบประมาณของกองทัพว่าใช้ไปกับอะไร โปร่งใสตรวจสอบได้หรือไม่ ไม่เพียงพอหรืออย่างไร ทำไมถึงให้แต่ละหน่วยมีความเป็นอิสระเหลือเกิน ในการทำหนังสือร้องขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิกันจอมพลัง พร้อมกันนี้ตนได้ยินแว่วๆมา ไม่ได้เชื่อว่าจริงหรือไม่อย่างไร ซึ่งกองทัพต้องไปตรวจสอบว่ามันมีวิธีการตั้งเบิกซื้อของด้วย แล้วก็ทำหนังสือร้องขอให้มูลนิธิช่วยเหลือจ่ายเงินให้ ขณะที่ด้านการตั้งเบิกเงินก็เข้ากระเป๋าเต็ม สิ่งมีค่าที่สุดสำหรับพวกเราแน่นอนว่าคือชีวิตของผู้คน ไม่ว่าจะประชาชน ไม่ว่าจะทหารชั้นผู้น้อย หรือแม้แต่ทหารชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นทหารอาชีพจริงๆ ไม่ใช่ทหารการเมือง ไม่ใช่ทหารธุรกิจ และงบประมาณที่ถูกใช้อย่างถูกต้อง เกิดประโยชน์คุ้มค่า นี่แหละที่จะเป็นสิ่งดูแลความเป็นอยู่ ที่จะปกป้องชีวิตของทุกๆคนที่กล่าวมาได้ นายเชตวันกล่าว